สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความม่วนซื่นของทีมงานอาจารย์นักดนตรี และทีมงานจากใจหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง
ขอได้รับความขอบคุณจากพี่น้องสุผู้สุคนที่ให้การสนับสนุนทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์กับคอนเสิร์ตออนไลน์จากใจหนึ่งรุ่งทิวา
มีความสุขอีหลีครับพี่น้องครับเอ้ยเบิ่งจานเจมส์ด้วย
อำนวยอวยพรให้
สวัสดีครับดูสวัสดีครับโอ้มีความสุขทุกคนเลยนะครับพี่น้องอาจารย์นักดนตรี
โชคดีมีความสุขร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ผู้สุคน
นะครับมื้อนี้ได้มาไล่ออนไลน์จากเมืองนอกขอบคุณพี่สาวจากสวีเดน
ทีมงานทุกชีวิตขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณหลายๆ
ผู้บ่ประสงค์ออกนามแต่ว่าประสงค์ให้เงินมาสั่น
สวัสดีครับ
ท่านนั้นก็สวัสดีกันเนาะได้กันทุกคนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันจันกอบจะบ่ายก่อนโอ้ยคนรอนะครับพี่น้องทีมสายเครื่องเป่านะครับมื้อนี้
ถ่ายรูปร่วมเลยครับ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับมาลัยออนไลน์จากพี่สาว
ขอถ่ายรูปรวมด้วย
ดีใจบ่อาจารย์
ดีใจที่สุดครับ
เอ้าหวังว่าโอกาสหน้าคงสิได้อีกเนาะ
ถ่ายรูปรวม
ครับผม
ผู้เอื้อยแล้วเอามาให้จากสวีเดน
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปรวมนะครับ
ครับ
เอาฝากมาให้กับ
ขอบคุณพี่นะครับ
แมนนะครับผ่านมาทางทีมงานของพ่อไพ่ของเสียโคกมงคลสตูดิโอเป็นไงอาจารย์แบงค์ ครั้งแรกในชีวิต
ครับ
<laughs> รูปหล่อคนรูปหล่อนะครับพี่น้อง
ภูมิใจครับพ่อดีใจครับ
ได้กันสุขูสุขคนนะครับพี่น้องทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับสวงแล้ว <laughs> โอ้ยสวงแล้ว นะครับพี่น้องพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศความม่วนซื่นผ่านไปแล้วตอนนี้เบิ่งบรรยากาศความสุขของทีมงานอาจารย์นักดนตรีคนหล่อครับพี่น้องครับลูกไส้ลาอาจารย์เอมือเทนเนอร์ หนุ่มหล่อจากอำเภอบรบือนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องขยับไปทางด้านหน้าเวทีกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณเลยนะครับ
หาเขียงให้มันเห็นนะครับอันดับแรก
นี่ผู้ภาพพี่น้องเขามวลซืนโฮเซอาจารย์ต้ามือกรองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับอีกคนนึงครับมือทอมบ้า
ที มหมอลำ
พาพี่น้องพาไปเบิ่งทั้งมือเบียด
มีอายุอาวุโส
มือเบียดเท่านะครับพี่น้องสวัสดีครับมาไล่ออนไลน์จากพี่สาวสวีเดน
เชิญด้านล่างครับ
นะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงสิได้เล่นเบสม่วนๆให้พี่น้องได้ฟังอีก
เชิญขึ้นมายืนใกล้ๆ
EP หน้าเนาะลูกเนาะนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ
ถ่ายไว้เป็นที่ระทึกครับจะเข้ากันอยู่นั่นแหละ
ผ่านไปนะครับพี่น้องเฮานะครับตอนนี้ทั้งด้านหน้าเวทีเพิ่นกำลังมีความสุขกันเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องครับไปเบิ่งกันผู้ใดหมานนี่นะครับพี่น้อง
ขึ้นมา พวกว่าจะของงานจึก
โอ้ยหมอลำคือมีความสุขแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
ยืนบังเพื่อน
ป่านนี้เนาะสิได้ล่ำแบบนี้อีก ครับ ใครกันเอ่ยมีความสุขที่สุด โอ้ พระเอกนี้งามดีแม่อรวรรณแม่อรไทยแม่ลำเภาครับพี่น้องไอ้เก้าไอ้
ขยายจังหน่อยมันโบงเลยมันช่องโบครับ
ไก่แก้ว พ่อเกิดรักพรปฐมนะครับน้องหลายคนพระเอกตักนะครับพระเอกสร้างที่นครแม่บุญยิ่งหัวหน้าอยู่ทั้งเทิงพุ่นนะครับพ่อหนึ่งน้องเขาฟางโอ้ได้หลายคนพระเอกเจมส์พระเอกบอลนะครับพระเอกแจ็ค
หัวหน้าหนึ่งอยู่ล่างบ่ครับอยู่หน้าบ่
นะครับพี่น้องเนาะ
ผมว่าท่านแอบโสนี่
แม่นเจ้านั่นละออกมาก่อนหมู่เลย <laughs> เจ้านั่นละก่อนหมู่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
บรรยากาศนะครับพี่น้องมีความสุขนะครับ
ผมอยากให้ผู้หญิงข้างล่างผู้ชายข้างบนครับพอผู้หญิงมันผู้เตี้ยนะครับอธิบาย
<laughs>
ครับ
บรรยากาศการถ่ายรูปร่วมกันนะครับพี่น้องนะครับ
เอาผู้ชายขึ้นบนมาครับ
เฉพาะหัวหน้าเนี่ยอยู่ข้างล่างครับ
โอ้ ผู้ชายขึ้นผู้หญิงมาก
เอาพยายามเอาผู้สูงไว้ข้างกลางครับ
ภาพแห่งความประทับใจนะครับพี่น้อง ความประทับใจนะครับพี่น้อง
ผู้สูงมาอยู่กลาง
จากใจหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้องหวังว่าโอกาสหน้าคงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องเข้ามากหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง EP หน้าหวังว่าคงสิได้ หลายกว่านี้นะครับแรงเชียร์แรงใจนะครับจากพี่น้องเข้านะครับฝากไว้ในเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับ หมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องนะครับ แล้ว EP หน้าเดี๋ยวเฮาสิบอกสู่พี่น้องเฮาฟังว่าสิจัดกันอีกมื้อใดนะครับพี่น้อง นะครับคือพาพี่น้องเฮาเบิ่งความสำเร็จ ครั้งนี้นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังจัดตามความรอกันอยู่ความรอความงาม <laughs> นะครับพี่น้อง มีความสุขนะครับพี่น้อง
ไล่
ยอดมากเลยนะครับพี่น้อง
ประมาณครับ
ได้อยู่ครับ
โอเคเลย
จัดแถวได้ดีครับ ที่ขยับมาอีกครับผม ขอได้ครับ ขออนุญาตวัดแสงก่อนนะครับ ก็ขยายไปอีกขยายไปอีกบ่เสียชมพูก็ต้องครับเฉพาะพอแล้วก็ขยับขึ้นมาข้างหน้าไปนี่ นิดนึงครับแบบนี้ครับโอเค ครับ
ตอนนี้มือกล่องมันกำลังสิ
พี่หนึ่งถอดเฟซชิวอะไรป่ะครับถอดแล้วก็อะไร
สัตว์ภาพให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับความประทับใจนะครับ
ฝ้าไหมครับมันเป็นฝ้า
จากใจจริงเลยนะครับ พี่น้องเขานะครับ เออ ความสวยความงาม คือสิบ่มีผู้ใดเป็นหยังดอกที่อยู่นี่
พร้อมนะครับ ครับมาครับหนึ่ง สอง ครับผม สักครู่นะครับ
โอ้ เดี๋ยวก็ได้กลับมาไล่ไม่หรอกน้องอาจารย์วุฒิรับประทับใจมือเบียด อาจารย์วุฒิประทับใจมือเบสขนาดได้พี่น้องนะครับมีความสุขเนาะม่วนบ่อาจารย์วุฒิโอ้ม่วนอาจารย์วุฒิว่าม่วนนะครับพี่น้องยืนยันได้จากอาจารย์วุฒิที่มงคลสตูดิโอเต็มร้อยเลยบ่ เต็มร้อยเลยนะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงสิได้มาร่วมงานกันอีกนะครับน้องนงขอบคุณพ่อไพ่ขอบคุณเสียโคกขอบคุณน้องวุฒินะครับหรือว่าลูกวุฒิ <laughs> วันนี้มาสร้างสีสันบรรยากาศนะครับพี่น้องเขาได้ม่วนซื่นกัน2 มื้อแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ของเฮาเอาไว้ใส่นี่ลูก
เก็บขึ้นรถครับ
โอ้เก็บขึ้นรถโอ้เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าครับพ้อกันใหม่ได้อีกเมื่อใดนะเขาแจ้งสู่พี่น้องเขาฟังนะครับขอบคุณทุกความประทับใจนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ผมก็ดีใจนะครับมีโอกาสได้มาร่วมงานกับลูกเต้านะครับมีโอกาสได้มาร่วมงานกับลูกเต้าผิดแน่พลาดแน่กะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องอีพ่ออีแม่เฮานะครับหวังว่า EP หน้าเฮาคงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจหลายกว่านี้นะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับนี่คือบรรยากาศ งานแล้วเฮาก็ต้องได้เก็บของกันนะครับดีแน่แต่ว่ามีแนวมุงนะครับพี่น้อง มีแนวมุงกันนะครับมีแนวมุงกัน นะครับกันฟ้ากันฝนนะครับเฮา
สิได้ขึ้นไปเก็บเอาอยู่นะครับ
ห้วยเอาขึ้นไปเอาเองนะหัวหน้าเอ้ย <laughs> ขึ้นไปเก็บเอานะครับพี่น้อง
มันบ่มีแนวคุ้มของ
นะครับ เอ้ยนะครับพี่น้องนี่นะครับหมอลำนะครับ บุญบ่แล้วบ่แก้วบ่หนีคือกันนะครับพี่น้องความม่วนซื่นบ่หลายครับพี่น้องนะครับ มีแต่ทีมงาน นะครับเครื่องเสียงทีมงานของบ่าวผู้ไทยนะครับพี่น้อง ภาพคมชัดดีนะครับพี่น้องขอบคุณทีมงานบ่าวผู้ไทยนะครับมงคลสตูดิโอนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังซักภาพกันอยู่นะครับพี่น้อง สวยงามมากๆเลยนะครับพี่น้องภาพเป็นความประทับใจ ปานใดน้อสิได้มาเฮ็ดแนวนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกนะครับพี่น้องได้รำหน้าเวทีสดๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันม่วนซื่นโฮแซวนะครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องครับว่าจะมันม่วนคักว่าซั่นเสียดายข้อยซื้อบัตรบ่ทันว่าซั่นผู้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาว่า ซื้อบัตรล่วงหน้าไปเลยกดดันบอสหนึ่งเลยว่าซั่น พี่น้องเฮาว่านะครับพี่น้องก็ขอบคุณนะครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามนะครับทางเพจหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องว่า บอสหนึ่งหรือว่าหัวหน้าหนึ่งเพิ่นสิ แจ้งข่าวให้พี่น้องให้รับทราบมื้อใดนะครับพี่น้อง นะครับนี่คือความประทับใจนี่คือความสุขของหมอลำนะครับพี่น้องที่ได้มอบความสุขให้อีพ่ออีแม่เอื้ออ้ายน้องนุ่งเฮานะครับได้หลายคนอยากรู้จักว่าหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นี่อยู่ไส อยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับพี่น้องนะครับเส้นออกไปหน้ากลางนะครับว่าไงว่าอยู่ในตัวอำเภอล่ะถามไผเพิ่นก็ฮู้จักเบิดนะครับบ้านโป่งแจ้งตำบลหาดนางงามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับบ่แม่นหมอลำใหม่เด้พี่น้องเป็นหมอลำเก่าตั้งแต่โดนแล้ว35ปีแล้วคือจังหัวหน้าเราว่านะครับพี่น้องเฮาเพิ่นดังก่อนที่ว่าสิมียุคโซเชียลเข้ามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันแต่ตอนนี้ผู้เพิ่นดังทั้งโซเชียลก็หลายคณะแต่ว่าฝากไว้ใน ความทรงจำของพี่น้องเฮานะครับ ในด้านโซเชียลนะครับผม ช่องแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินขอเป็นกระบอกเสียงน้อยๆอันนึงนะครับ ขอเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบนะครับพี่น้องว่าให้กำลังแรงใจนะครับ ครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกนะครับ หวังว่าครั้งคงต่อๆไปคงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจอยู่นะครับ พี่น้องเฮานะครับ ตอนนี้นะครับ น้องๆเฮาทุกคนก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อนะครับ ดีใจกันหลายนะครับ พี่น้องยิ้มบ่หุบเลยผู้ใดก็ได้ อีพ่ออีแม่ซุมหมอลำเก่านะครับ แม่เบนแน่ แม่ปุณแน่ อรไทยแน่นะครับ ที่มาร่วม พ่อไก่แก้วแน่ พ่อสารรักแน่ ผมก็เคยได้ยินชื่อ มื้อนี้ได้เห็นตัวเป็นๆแล้วนะครับ ส่วนทางพุ้นแน่ก็คือลูกเต้าผู้ที่เคยอยู่มานำกัน มาพ้อกันอยู่นี่ พระเอกอุ้มธินกรแน่นะพี่น้อง พระเอกตั๊กนะครับ อยู่นี่ บอลภูวดล น้องเจมส์นะครับ หลายๆคน น้องใบเตย น้องข้าวฟ่าง นางเอกประจำอยู่นี่นะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือนางเอกนะครับ ชุดสีชมพูนะครับพี่น้อง ข้างชุดเทาๆนี่ นางเอกข้าวฟ่าง คณิษฐานะครับ พี่น้องฝากไว้นะครับ ฝากไว้พี่น้องเฮาได้เชียร์ได้ติดตามนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ เอาคลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งความประทับใจนะครับ มีความสุขของหมอลำนะครับ หวังว่าคงสิได้รับแรงเชียร์แรงใจใน EP ต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ